แนวทางการขับเคลื่อนการสร้างความเข้าใจจัดอบรม ถ่ายทอดความรู้เรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงถ่ายทอดหลักการออกแบบพื้นที่โคก หนองนา เช่นคลองไส้ไก่หลุมขนมครกคันนาทองคำการมีส่วนร่วมของชุมชน เปิดโอกาสให้ครัวเรือนชุมชนและเครือข่ายมีส่วนร่วมสร้างทีมแกนนำและเครือข่ายเกษตรกรต้นแบบการลงมือปฏิบัติในพื้นที่จริง ปรับปรุงพื้นที่ตามภูมิสังคม ขุดบ่อกักเก็บน้ำ ทำคลองไส้ไก่ยกคันนาปลูกพืชผสมผสานส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์น้ำ และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าการพัฒนาและต่อยอดสร้างศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูป เช่น ข้าวอินทรีย์ผักผลไม้ปศุสัตว์ เชื่อมโยงตลาดออนไลน์ ออฟไลน์การสนับสนุนและติดตามภาครัฐ องค์กรท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายเข้ามาหนุนเสริมงบประมาณ ติดตามผลการดำเนินงาน และปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง